ปลาบ้านเจ้าบ่
ไป ไหนไหนไหนบอส ได้กบแหม่
อ๋ออย่าไปอ่านเขากบ
กบน้ำท่วมค่ะว่างว่างว่างกบน้ำท่วม ปาด โอ้โอ้โอ้ กบน้ำท่วมค่ะพี่น้องลูกน้องไปจับมา
จะว่ากบหยัง กบเลี้ยง
กบมันมาน้ำน้ำ
ว่างว่างได้มันหกลูก
โอ้ยหนัก ป้าประมาณจักโลนี่แม่
เอาว่างว่างให้มันงาม
ไปจับอยู่ใส่นี่ <laughs> เด็กหน่อยตื่นเต้นเด็กหน่อยตื่นเต้น
กบเลี้ยงเลยพี่ เออมันก็เขาเลี้ยงอยู่คุณได้มันเนาบ้านเพาะเองบอก
ปูนปูนปูน เอาแม่ยายนั่นไปได้ขันน้ำมาแต่ใส่นั่น
พลังรถเลยเอ
พี่ พี่เบิ่งกบพี่
ออ่ะหนูหนู อันตัวเล็กกับกบเท่ากันเลย
เจ๊ละบักตั้น
น้ำบ่เคยพามาหอดพี่ค่ะน้ำบ่เคยถ่วมมาหอดพี่
มามามีกบมีปลาเยอะแยะเลย
ขี่กันเดินกันหลาย
แต่หัวเขียวดีกูลากรถ
ขี่กะลอยเหรอ
กูลากรถ
ถุงไปจับไหม
อาแดดกำลังพอแดด
ว่าเปิด ปล่อยจับเนาะ มันก็ได้นั่งให้กันแล้ว
มันติดตูนบ่
อืมเข้าใจ แต่เมื่อคืนจับมันมุดซื่อๆเนาะ
ไปไปบ้าบ้าบ้าเขียดแล้ว กบ
ไป ดูอะไร
ไปมาดูนี่
ดูดู หนูดูกบ ไอ้กบนี่ก็กบใหญ่ มันเท่ากันเลย
ไปเห็นกบไหม
เออเดี๋ยวนี้ตัวใหญ่
ปาด เอาอึ่งเอาอึ่งออกมาอุ้ยหนามันคือเขียวจังสัน
โอ้ยกบ
กบ เชิง